หนาวเย็นอะไรขนาดนี้เนี่ย จากข้างนอกทะลุกระดูกเลย นี่น่ะหรือคือระดับของอาณาจักร เจ้าคิดว่ายังไงบ้าง ช่างน่าประทับใจ หากข้าจริงจัง ข้าสามารถเอาชนะหลิงอินได้ แม้จะไม่ได้ใช้ไพ่เด็กก็ตาม อย่าลืมไปที่แผนกเวทมนต์เพื่อลงทะเบียนชื่อของเจ้าด้วย ทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันนั้นจะต้องลงทะเบียนที่แผนกเวทมนต์ล่วงหน้าหนึ่งเดือน เจ้ากลับไปที่ห้องเจ้าก่อน ขึ้นไปนอนแล้วห่มผ้า ข้าจะทำซุปขิงอุ่นๆให้เจ้ากิน ข้าชนะแต่ดูเหมือนว่าข้าจะไม่ชนะ เวลาต่อมา พี่หลินได้ยินมาว่าเสียนเย่หนึ่งในสามสาวงามจากการแข่งขันครั้งล่าสุดอยู่ที่บ้านพี่งั้นเหรอ สามอะไรนะ สามสาวงาม มีผู้หญิงสามคนในสิบอันดับแรกของรายชื่อเทียนเต้าครั้งล่าสุด และพวกนางก็ล้วนมีความงามระดับสุดยอด ภรรยาของต้าหลัว ราชินีปิง และเสียนเย่ เจ้ากำหนดอันดับผู้เข้าแข่งขันจำนวนมากได้อย่างไร การประลองใช้ระบบจำกัด หากเจ้าล้มเหลวครั้งหนึ่งในสองรอบแรก เจ้าจะตกรอบโดยตรง อย่างไรก็ตาม แผนกเวทมนต์จัดเตรียมการล่วงหน้าแล้ว เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครตกในสองสามรอบแรกอย่างน้อย แล้วการเพาะปลูกของเจ้าเป็นยังไงบ้าง ก็สบายสบายหลินซิ่ว เอ๊ะ หนิงเอ๋อ หนิงเอ๋อ เจ้ามาที่นี่เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันอย่างนั้นหรือ ใช่แล้วข้าอยู่ระดับปฐพีแล้ว ให้ตายเถอะ นี่คือดอกท้อเหรอเนี่ย น่าอิจฉาจัง อยากจะมีบ้างจัง คุณปู่ของข้ามอบหยวนจริงลำดับที่ห้าให้กับเจ้า เขาอยากจะให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้น และไม่ทำให้เขาผิดหวัง ขอบคุณ แต่สำหรับข้ามันมากเกินไป หลิงอิน วานเดอ หนิงเอ๋อ ลีไป เจ้าต่างก็อยู่ระดับปฐพี อย่างน้อยพวกเขาก็ปลอดภัยในสองรอบแรกในการแข่งขัน ดูเหมือนว่าข้าจะต้องขึ้นไปที่ระดับปฐพีโดยเร็วที่สุดแล้ว เพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ฉุกเฉิน มิงเหอ ข้าจะออกไปหนึ่งเดือน เพื่อไปฝึกซ้อมที่อื่น เจ้าสามารถหาผู้ที่มีพลังจิตและดนตรีได้ ข้าจะบอกนางก่อนที่ข้าจะจากไป ข้าไม่อยากซ้อมกับพวกนาง ทำไมพวกเขาทั้งหมดถึงระดับปฐพีเร็วขนาดนี้เนี่ย ข้ารู้สึกว่าการฝึกฝนแบบคู่ของพวกเราไม่ส่งผลต่อการทะลุผ่านระดับอาณาจักร ดังนั้นข้าจึงอยากจะลองเสี่ยงโชคข้างนอกดู ข้าไปก่อนแล้วกัน ต้องอำลาอีกหลายคน นอกชายฝั่งเกาะชวา ข้าได้ยินมาว่าในเกาะริมทะเลแห่งนี้มีฟ้าร้องมากกว่า สามร้อย วันต่อปี ซึ่งเป็นเรื่องจริงสินะ ยี่สิบห้า วันต่อมา การประลองจะเริ่มแล้ว ทำไมเขายังไม่กลับมาอีก อะไรนะ เราไม่ได้เจอกันนานกว่าครึ่งเดือนแล้ว เจ้าคิดถึงข้างั้นหรือ หลินซิ่ว เอ๊ะ อะไรของเจ้ากัน ฉินว่าน เจ้าไม่ชอบมันงั้นหรือ อานิจจา เมื่อกี้ข้าเห็นว่าเจ้าคิดถึงเขา มีอะไรข้าช่วยหรือไม่ ถ้าไม่อยากเห็นก็ลืมมันไปซะ ข้าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยน ก็แค่ต้องจ่ายมา เท่าไหร่ล่ะ แค่เห็นเฉยๆหนึ่งตำลึง แถมจับมือหนึ่งครั้ง กอดห้าตำลึง จูบเขาสิบตำลึง ให้ข้าแปลงร่างเป็นเขาตั้งแต่เริ่มต้นสิบตำลึง พวกเจ้าทุกคนอยู่ที่นี่เอง ข้าไม่ได้ขอให้เจ้าเปลี่ยน แต่เจ้าเปลี่ยนเอง ข้าจะไม่ให้เงินเจ้าสิบตำลึง ทำไมเจ้าต้องลูบหน้าข้าด้วย เช่นเดียวกับเจ้านางเข้าใจผิดคน หลิงอิน เจ้า หุบปากซะ